คลิปนี้ก็จะพานานาทุกท่านมารีวิวชุดอุปกรณ์ตกปลากระสูบแนวน้ำไหลของผมกันนะฮะ ก็จะมีทั้งประเภทต่างๆนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหมดเลยนะ ว่ามีประเภทไหนบ้าง ราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่และควรซื้อในราคารูปแบบไหนนะครับสำหรับมือใหม่นะดูคลิปนี้รับรองว่าตกเป็นกันอย่างแน่นอนนะครับ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับจากช่องรีวิว fishing นะฮะโดยช่วงนี้เนี่ยก็เข้าสู่หน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีช่วงที่เปลี่ยนฤดูกาลตกปลานะครับ ก็จะหันมาตกปลากระสูบกันนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ตกปลาทั้งคันรอกสาย แล้วก็เหยื่อนะครับในเอ่อที่ผมใช้อยู่นะครับ โดยข้างหน้านี้บอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายให้เลือกได้อย่างจุใจนะครับ ทั้งงานจีน งานญี่ปุ่นและงานของคนไทยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยบอกเลยว่าเกิน ห้าหมื่น แน่นอนที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะนะได้รับชมกันนะครับ บอกทั้งประเภทอุปกรณ์การใช้งานและช่องทางการซื้ออุปกรณ์นะครับ ก็จะบอกหมดเลยในคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับจากช่องรีวิว fishing ไปรับชมกันเลย เริ่มจากอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่นะครับ ต้องขอเกริ่นบอกก่อนนะครับว่ามันมีทั้งเหยื่อที่ราคาถูกกว่านี้รอกถูกกว่านี้ และเหยื่อที่แพงกว่านี้แล้วรอกที่แพงกว่านี้นะครับ สิ่งที่ผมจะเอามารีวิวนี้เป็นสิ่งที่ผมใช้ส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอก Alpha Thai F นะมือสอง ราคา สี่พัน บาทที่ได้มานะครับ ผมเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยน spool และชุดแต่งในอีก สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ นะแล้วก็คันตัวนี้เป็นคันจากคนไทยนะฮะยาว ห้า ฟุตนะครับ เวทเนี่ย สองขีดหกนะครับ คันแจ็ควันนะครับเซนทันเอ็กซ์นะตัวนี้ก็เป็น งานเอ่อ ยู แอล นะครับ งาน stream นะคันสั้นๆเล็กๆ สายที่ใช้นะตัวนี้ก็เป็นของอันลวนครับนะ เอ่อคูณเอ่อขนาด ศูนย์จุดหก นะคันนี้ก็เป็นคันสองท่อนนะนะนะนี่นะสายเนี่ยใช้เล็กๆเลยนะครับสำหรับงาน ยู แอล เราจะไม่ใช้เส้นใหญ่ นะครับคันก็จะเน้นอ่อนๆนะฮะเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยชุดนี้เนี่ย เอ่อรวมทั้งหมดเลยนะครับก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตีเป็นกลมๆเลย อีกหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอกตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เจ้า Daiwa Alpha Air ที ดับเบิลยู นะตัวนี้ก็เป็นงานที่ผมนำมา stream ด้วยแหละ แต่หลักๆจะนำมาตกปลาช่อนนะ ประกอบกับคันตัวนี้นะครับเป็นคันจากค่ายคุณหญิงนะครับ แต่ผมเนี่ยเอามาบิ้วนะฮะตัดไกด์ออกให้เหลือ ห้า ฟุตนะครับ สเปคเนี่ยอยู่ที่ สามขีดหก สาย วาย จี เค ศูนย์จุดหก ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ รวมรอกรวมคันและสาย พี อี ชุดนี้เนี่ยก็ตกแล้วเนี่ยพอๆกับชุดแรกเลยนะครับ ตกอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท อีกชุดหนึ่งตัวนี้ก็เป็นเจ้าอเดบารันนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อปี สองพันสิบห้า นะแต่ตีเบาได้นะครับ แล้วก็แต่งนิดหน่อยนะครับ เอ่อรอกตัวนี้ หกพัน เนาะ แล้วก็รวมกับเอ่อคันตัวนี้เป็นคันจีนนะ ผมก็เอามาบิวนะ เป็นคันสามท่อนนะ ชุดนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ รวมสายอีกตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดหก นะ สายข้างในนะครับของ Duel ราคารวมๆกันแล้วเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องเหยื่อนะครับ ต้องบอกว่าเหยื่อตกปลากระสูบเนี่ยจะมีสองแบบหลักๆนะครับ นั่นก็คือเหยื่อผิวน้ำหรือ top water นะครับ แล้วก็เหยื่อใต้น้ำเนี่ยที่เรานิยมใช้กันแบบแพร่หลายเลยสำหรับตกปลากระสูบกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวจะขอรีวิวเหยื่อผิวน้ำก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นงาน popper นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหยื่อจากค่ายแจ็คสันนะครับ เป็นแจ็คสัน Pygmy Popper นะครับ ขนาด สี่จุดหก นะครับ สามกรัม ตัวนี้เนี่ยเป็นงานเอ่อยอดฮิตของงานตกปลากระสูบน้ำไหลนะ ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับกับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นานาที่ผมจะนำเสนอนะ เป็นงานของคนไทยนะครับ อ่า เป็นรูปไพ่นะ ตัวนี้เป็นงานเด่นมากๆเลยเนาะ ก็รู้จักกันเยอะอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นงาน เอ่อ pencil ผิวน้ำนะครับ จากนาโจ้ เจ ซี เอช นะ งานคนไทยนะครับ มันก็จะสายหัวไปมานะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด เอ่อ ห้าเซนหกเซนได้นะครับ ของค่ายพันอ่อนนะ มีเสียงด้วย ชอบมากเลย เอ่อ ตัวนี้นะครับ งานคุณภาพนะค่ายนี้นะครับ ก็รวมๆเนี่ยตัวหนึ่งก็ตกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย เลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นงานของน้าชายนะครับ ตัวเล็กมากเลยชายสามศูนย์นะครับ งานของคนไทยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับ งานของ เอ่อ น้าโจ๊กนะฮะ งานติดแล้วฮะ เบ็ด ผมก็จะใส่ทั้งเบ็ดสามทาง แล้วก็เบ็ด single hook นะฮะ แล้วแต่หมายที่เราจะเข้าไปในหมายนั้นๆนะ ถ้าหมายมันรกหน่อย ก็จะส่งเหยื่อที่เป็น single hook ลงไปนะฮะ อีกหนึ่งอย่างนะครับสำคัญเลยนะครับสำหรับการตกปลากระสูบนะฮะ เราจะต้องมีตัวเบ็ดเตรียมไว้นะครับ คอยเปลี่ยนนะครับ บางทีอาจเกิดอุบัติเหตุนะฮะ ก็เปลี่ยนได้ทันทีนะครับ เพราะปลากระสูบนี่ปลาที่กัดแรงเป็นนักทำลายนะครับ เหยื่อผิวน้ำชุดนี้เนี่ยก็ตีคร่าวๆนะครับ นานาก็อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหยื่อประเภทใต้น้ำนะฮะ เหยื่อแบบนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น สาม แบบหลักๆนะครับ คือเหยื่อ float นะหรือ floating นะครับ คือเหยื่อที่กำลังลอยหรือว่ามันอยู่ทำงานใต้ผิวน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็เหยื่อประเภทที่สองครับ คือเหยื่อกลางน้ำนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า sub plane นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เหยื่อที่ทำงานใต้น้ำเลยหรือเหยื่อที่นอนกับพื้นก็คือเหยื่อแนว sink นะฮะ อ่า ตัวนี้จะให้ดู spool ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำงานประเภทอยู่ใต้น้ำนะ หรือแบบเกือบผิวน้ำเลยแหละ ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นของคนไทย แล้วก็งานจีนนะ งานญี่ปุ่นก็จะมีน้อยนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง ตัวหนึ่งเนี่ยที่ใช้อยู่นะฮะ ก็ ห้าสิบหกสิบ บาท เจ็ดสิบ บาทประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็งานไทยนะ การทำงานของมันมันก็จะเอ่อล่อนไปล่อนมาแบบนี้นะครับ ปลากระสูบเล็กๆนี่คือ เห็นนี่โดนแน่นอนครับ หมายนครนายกนี่คือต้องเหยื่อเอ่อ micro spoon เท่านั้นเลยนะครับ ราคาคร่าวๆก็อยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทไม่เกินนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหยื่อที่ทุกคนตกปลากระสูบต้องมีนะครับ เจ้าเหยื่อริวกินะครับ จากค่ายดูโอนะครับริวกิ Spearhead นะชุดนี้ก็ราคาสูงหน่อยนะครับ เป็นเหยื่อทางญี่ปุ่นนะครับ ที่นิยมใช้กันจะเป็น สี่จุดห้า แล้วก็ ห้า เซนนะครับ แล้วก็จะมีแตะ หก เซนบ้างนะฮะ แต่ผมเนี่ยนิยมใช้คือ สี่จุดห้า อย่างเดียว ตัวนี้ก็เป็นลายชะโดนะ ตัวสีค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ซึ่งเหยื่อประเภทนี้บ้านเราก็นิยมมาตกปลากระพงอยู่แล้วครับ แล้วก็ปลากระสูบเนี่ยคือใช้งานได้ทั้งคู่เลยนะฮะ ก็เน้นเคาะนะเคาะปลาปลากระพงนะงานเก็บนะฮะ ส่วนปลากระสูบนี่คือมันชอบอยู่แล้วนะฮะ ก็มีหลายโซนเออหลายเส้นหลายขนาดนะครับ ตัวนี้ก็ ห้า เซนนะฮะ เจ้าริวกิ Spearhead นะซีมานของผมเลยนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยมือสองก็จะอยู่ที่ สามร้อย กว่าบาทเลยนะครับ มือหนึ่งนี้คือเหยียด สี่ร้อย กว่าบาทถึง ห้าร้อย ก็มีบางสีบางซีรีส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดรุ่นใหม่นะ ห้าจุดหนึ่ง เซนนะครับ แล้วก็เจ้าทาโคมินะครับ สองตัวนี้ใช้น้ำนิ่งดีมาก น้ำไหลไม่ค่อยโอเคนะ น้ำไหลจะเป็นเจ้าเรกินะครับ Spearhead เนาะ ตีคร่าวๆนะครับ เจ้าเรกิชุดนี้เนี่ยที่ผมมีนะครับ ก็ประมาณ สิบ กว่าตัวเนาะ ตีเป็นเลขกลมๆก็ สามพัน บาทเลยนะครับ ยังไม่รวมค่าตัวเบ็ดนะ อันนี้ผมแบบตีคร่าวๆนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นขนาด สามจุดแปด เซนนะ แล้วก็ตัวนี้ลิ้นหักไปแล้วนะฮะ ก็นำมาทำเป็นเหยื่อ sinking ได้นะฮะ ตัวต่อมานะครับ ก็เป็นเหยื่อยอดฮิตตกปลากระสูบและปลากระพงนะครับ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ กับเหยื่อ Lucky Carp B Feed นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สี่จุดแปด เซนนะ อ่ะ B Feed นะ ก็นิยมนำมาเคาะปลั๊กงานเก็บตกปลากระพงนะ แล้วก็ใช้ดีมากๆกับงานปลากระสูบนะครับนั่นนะ ส่วนราคาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสูงนะฮะ ตัวหนึ่งเนี่ยมือหนึ่งนะครับ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท แล้วแต่สีนะ บางสีนี่คือแบบเป็นสีพวกหายากนะ โดดไป ห้าร้อย ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็คู่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย บาทเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เก็บสะสมนะครับ อีกหนึ่งไอเทมยอดฮิตนะครับ กับเจ้า Smith D Contact นะครับ ชุดนี้เนี่ยก็เป็นเหยื่อหมานของมือกระพงบ้านเรานะครับ สายเคาะสายเก็บนี่ต้องมีแน่นอนครับ ส่วนผมเนี่ยก็ตกทั้งกระสูบกระพงนะ ส่วนใหญ่ตอนนี้กระพงไม่ได้ตกแล้ว ก็น้อยครั้งมากนะ ก็เอามาตกปลากระสูบกินดีเหมือนกันครับนะ เอามาเคาะนะตามหน้าท่อน้ำแรงๆนี่คือแบบไม่น่าเชื่อว่าจะเอาอยู่นะครับ มันเป็นเหยื่อเออสายเคาะนะ มันจะออก action มานะ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าสมิธเหมือนกันนะครับ เป็นสมิธ ดีคอนเซปต์นะฮะ ลิ้นจะหนาหน่อยตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ลงน้ำลึกนะฮะ ไม่น้ำน้ำก็ไม่ลึกนะ ตกกลางน้ำนะฮะ ก็เหมาะมากนะครับสำหรับหมายเออตามข้างสะพานนะสะพานปูนนะครับ เหยื่อตัวนี้นี่คือบอกบอกเลยนะสาย ยู แอล ต้องมีขนาด สี่ถึงห้า เซนนะผมจะใช้ประมาณนี้ ราคาเนี่ยตัวหนึ่งก็ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กว่าบาทเกือบหกร้อย เลยนะครับคร่าวๆชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับ อีกหนึ่งค่ายนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแรจริงๆนะครับ ก็ เป็นเหยื่อจากค่ายปาล์มนะครับอเล็กซานด้านะตัวนี้นี่มีเท่าไหร่ก็ขาดเนี่ยผมนี่โคตรแบบ <laughs> ด้วยความที่มันตัวเล็กครับนานๆเล็กกว่านิ้วก้อยเห็นไหม ก็เอกลักษณ์นะครับใต้ท้องจะเป็นลูกหมุนนะครับ มันเป็นเหยื่อที่ใช้งานง่ายมากผมจะหยิบมาใช้บ่อยนะแล้วก็ ไปกับตอกับน้ำนะตอนนี้ไม่กล้าใช้เลยนะตัวนี้ก็หมาดมากๆเลยนะตัวหนึ่งนี่สี่ร้อยกว่าบาทเลยนะครับก็ ตีคร่าวๆตัวนี้สี่ร้อยบาท ชุดต่อมานะครับก็เป็นงานจากคนไทยแล้วนะครับเป็นงาน handmade นะครับตัวหนึ่งเนี่ยก็ราคาสูงเลยแต่ว่าเป็นงานที่บอกเลยว่าผมค่อนข้างหลงใหลมากๆเลยนะฮะ มันเป็นงานทำมือนะถ้าใครเคยทำมือเนี่ยจะรู้เลยว่ามันยากมากๆผมเองก็เคยทำเหยื่อปลอมมาก่อนนะฮะสำหรับเจ้าเหยื่องานกระสูบเนี่ยบอกเลยว่ามันทำยากเนาะถ้าไม่เก่งจริงหรือว่าไม่มีขั้นตอนเอ่อรู้กรรมวิธีจริงๆเนี่ยคือแบบ ไปไม่เป็นเลยนะก็ได้แบบเหลาไม้แล้วก็ใส่ลิ้นนะครับนะ action นี่คือเบี้ยวไปเบี้ยวมาเลยนะเมื่อก่อนผมทำขายด้วยนะแต่ว่าไม่รุ่งฮะก็หันมาตกอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นจากค่ายนะโจ้ เจ ซี เอช นะขนาดเล็กๆนะครับ สามจุดห้าสี่ เซนตัวนี้เป็นปลาซิลนะครับงานอาชายงานอันโด่งดังนะฮะใครใช้นี่ต้องรู้นะตัวนี้ก็เป็นขนาดสี่เซนนะ สี่จุดห้า นะครับสำหรับปลาซิลนะเหมือนจริงมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นงานปลาซิลนะครับงานดังของค่ายนักแสงแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับนี่ก็อีกหนึ่งตัวนะครับเหยื่อของนาเบิร์ดนะครับตอนนี้คือแบบทำออกมาไม่พอขายนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำมาเยอะนะฮะคือแบบ ตอนนี้เนี่ยแบบโอ้โหออกมาขายไม่ทันนะมามีจองมีจองอย่างเดียวเลยอันนี้งานน้ำเม้งนะครับก็เออใช้ได้เลยนะฮะ action ตัวหนึ่งนี่ก็อยู่ที่สามร้อย สามร้อยห้าสิบ บาทแล้วแต่นะครับผมเนี่ยมีอยู่สิบกว่าตัวเลยนะครับก็ตีคร่าวๆตอนนี้อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหยื่อราคาถูกนะครับเหยื่อจีนนะครับนะก็เป็นเหยื่อที่เลียนแบบรูปทรงของเหยื่อพวก เอ่อเหยื่อดังของญี่ปุ่นแล้วกันผมเอาว่าพูดไปแค่นี้เนาะเห็นเห็นกันอยู่แล้วนะมันเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับข้อดีของมันคือเอาไว้ลุยตามหมายที่เราไม่เคยนะขาดก็ไม่เป็นไรไม่เสียดาย นะฮะสนนราคาเนี่ยตัวหนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะผมก็ตีคร่าวๆผมนี่มีเยอะมากนะจริงๆในกล่องนี้คือแบบเอามาโชว์เฉยนะครับคร่าวๆเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยบาทได้นะที่ผมมีอยู่ชุดนี้นะก็เปลี่ยนตัวเบ็ดเรียบร้อยนะฮะพร้อมลุยเลยเนี่ยลุยที่ไหนก็แบบไม่ต้องเสียดายขาดนะเหยื่อราคาถูกมากนะปัจจุบันนี้ก็แบบ action ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเหยื่องานค่ายจีนนะฮะสี่เซนถึงห้าเซนนะครับนิยมใช้กัน ต่อมานะครับชุดนี้ก็จะเป็นเหมารวมนะฮะทั้งงานไทยแล้วก็งานญี่ปุ่นนะครับหลักๆเลยเนี่ยผมก็จะใช้ไม่กี่ตัวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับที่มันไม่กินเหยื่อมีลิ้นนะตัวนี้ก็เป็นดูโอยุรามิกินะครับสายกระพงนะกระสูบต้องมีตัวนี้นะฮะก็สายกระพงนี้รู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยสายเคาะสายเก็บที่เด็ดมากๆนะผมก็เอามาเคาะกระพงเหมือนกันนะครับตามท่อน้ำนิ่งๆนี่คือแบบทีเด็ดเลยนะตัวนี้แต่ราคาค่อนข้างสูงนะสามร้อยถึงสี่ร้อยเหมือนกันนะมันก็จะจมโครงลงมาเนี่ยเราก็เคาะมาได้อะไรมาได้นะตัวนี้เป็นงานของคนไทยนะครับนะ ก็ค่ายดังเหมือนกันนะ ก็สองร้อยบาทนะครับประมาณนั้นได้นะก็จมโครงมาแบบนี้เลยนะครับเอาหย่อนตามหน้าท่อนะตัวนี้ก็เป็นงานน้ำตามนะครับเล็กมากๆนะ เล็กเท่ากันไม่ขีดได้นะครับลองเทียบกับนิ้วก้อยคือเล็กมากๆนะใครที่ติดตามงานเก่าๆของผมผมจะใช้ตัวนี้ค่อนข้างบ่อยเลย อีกหนึ่งตัวค่ายดังนะครับปลาซิลนะงานเคาะตัวนี้นี่คือแบบ ปลาแปบชอบมากๆเลยนะเอาติดกันแล้วนะ กับเจ้าเอ่อปลาซิลนะฮะปลาซิลค่ายพันอ่อน ก็มีหลายสีหลายขนาดสองร้อยบาทนะพร้อมตัวเบ็ด นะก็ใช้บ่อยนะครับ ปลาแปบนี่คือแบบลงไปกินนะโอ้แบบ ต้องยอมจริงๆนะเหยื่อตัวนี้ถ้าใครเคยใช้เนี่ยบอกเลยว่า กินดีมากนะโดยความที่มันมีน้ำหนักนะลงถึงที่ตัวนี้ก็เป็นงานคนไทยนะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะมันเหมาะกับงานกระพงดี นะครับแล้วก็ตัวนี้นะเป็นของ วี แบท นะ เป็นแบบ ซิงกิ้งนะเหยื่อค่อยๆจมนะก็เอามาเคาะผิวน้ำกินดีมากๆนะตัวนี้ก็จะเป็นงานจีนนะครับนะก็เหยื่อเลียนแบบค่ายดังอีกนั่นแหละ นะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยก็ถูกๆเลยนะค่ายจีนแต่ของคนไทยนี่ก็มีราคานะเห็นแบบนี้อันนี้ของคนไทยของน้าตั้มนะฮะ ตัวหนึ่งก็สองร้อยบาทถึงสามร้อยบาทนะครับ มีข้างล่างที่ยังไม่หยิบขึ้นมาดูนะครับชุดนี้ก็คร่าวๆแล้ว สามพัน บาท ต่อมานะครับก็เป็นงานแบบ เอาไว้หย่อนนะครับเอาไว้ยกเลยนะครับสำหรับเจ้าปลายางเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ขนาด สองจุดห้า กรัมนะครับสามกรัม สามจุดห้า สี่กรัม ไปจนถึงเกือบห้ากรัมเลยนะที่ผมใช้อยู่ก็ประมาณนี้นะ เอาไว้หย่อนตามหมายตามปล่องต่างๆนี่ก็เป็นทรงกระแลนนะฮะ ก็กินดีเหมือนกันนะครับเอาไว้เคาะกระสูบเล็กๆนี่แบบตายใจแน่นอนนะเจอเคาะแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ไว้แบบหมายข้างริมตลิ่งนะครับนานๆที่แบบอุปสรรคเยอะๆนะฮะชุดนี้ก็ราคาประมาณสี่ร้อยบาท ต่อมานะครับก็เป็นชุดยกนะครับเราเรียกชุดยกนะเอาไว้เคาะนะครับตามหน้าดินหมายโล่งๆนะครับหรือว่าหน้าท่อหน้าประตูนะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหยื่อที่ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับกระดี่จิ๋วนะครับกระดี่ไมโครเล็กๆนะครับนาขนาดสองกรัม สองจุดห้า ถึงสามกรัมนะฮะ ราคาคร่าวๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับกระดี่ชุดนี้นะครับ มาถึงชุดสุดท้ายนะครับของเหยื่องานปลั๊กของผมนะครับ ชุดนี้จะเป็นเหยื่อดำลึกทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเอาไว้ลงน้ำลึกๆนะครับ น้ำแรงๆนะตามหน้าประตูต่างๆ ที่มีบานใหญ่นะครับ ก็จะใช้เหยื่อพวกนี้เลาะข้างประตู ตัวนี้ก็เป็น Lucky Carp Pointer นะครับอ่าเป็นซีรีส์เดียวกับ b f e e d นะครับ แต่ว่าผลิตกันคนละประเทศก็เลยเรียกชื่อต่างกัน ตัวนี้จะมีลิ้นยาวนะครับนั่นนะ แล้วก็เอกลักษณ์ของมันเลยเนี่ยมันจะมีสีให้เลือกเยอะมากกว่า สองร้อย สีนะครับสำหรับตระกูล b f e e d หรือ Pointer นะ เป็นเหยื่อที่มีสีให้เลือกเยอะที่สุดในโลกในชั่วโมงนี้แล้วนะครับ ก็ใช้งานดีนะครับมันนะเออตัวนี้เนี่ย สี่จุดแปด นะ สามร้อย สี่ร้อย กว่าบาท ตัวนี้ก็เป็นเออเจ้าอิมากาสึนะครับ ไอ เอส วาร์ป ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ดำน้ำดีเนี่ยราคาก็แรงอยู่นะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อย กว่าบาทเลยนะฮะ ลิ้นก็จะหนาแบบนี้ ตัวนี้นี่เอาไว้ล้วงแบบน้ำใสๆนะ กินดีมากเลยนะครับ เจ้าอิมากาสึตัวนี้นะจะมีลูกปืนข้างในด้วยนะ ต่อมานะครับก็เป็นยอดฮิตของคนไทยนะครับ ทั้งลิ้นยาวลิ้นสั้นนะ เจ้าคัมซินไทนี่นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ราคาค่อนข้างสูงนะ สี่ร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ก็ดำดีนะ ตัวนี้ชอบมากนะดำแบบมานิ่งๆเลยนะ action ค่อนข้างดีเลยครับ เหยื่อได้มาตรฐานมากนะสำหรับทางค่ายญี่ปุ่นนะครับ ชุดนี้ก็เป็นทางค่ายของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น rare item ของผมเลยนะครับ กับเจ้า Jack All So Chat นะ ตัวนี้นี่ เออก็ราคาเอาเรื่องเลยครับ สี่ร้อยถึงหกเจ็ดร้อย แล้วแต่สีแล้วแต่ขนาดนะครับ หลักๆเลยก็นี่มีอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนถึงหกเซนนะครับ กับเจ้า Jack All ตัวนี้ใช้ดีมากครับนะ ดูสีปูดไปหมดแล้ว แต่ผมก็ยังใช้อยู่นะครับ เป็นเหยื่อตัวแรกที่ผมหยิบใช้เสมอเลยนะครับสำหรับเหยื่อดำลึกนะ น้ำหนักอาจจะเบาสักนิดนึงนะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหยื่อของคนไทยนะครับนะหรืองาน handmade นะครับ งานทำมือนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหยื่อที่ใช้รายละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานของนัตตั้มนะฮะของคนไทยเราเองนะใช้ดีมากนะครับ ก็จะเอามาตกตามหน้าประตูนี่แหละนะนะ เอาไว้ล้วงลึกๆนะครับ แต่พอเจอน้ำแรงเหยื่อพวกนี้ก็ดำประมาณสักเออเกือบฟุตได้นะ เจอน้ำแรงนี่ก็ไม่ถึงกับลึกมากสักเท่าไหร่นะ ด้วยความเบาของเหยื่อนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเออเจ้าพ่อเหยื่อปลาซิวเลยนะครับ ก็กับเหยื่อน้าชายสามศูนย์นะครับตัวนี้ สี่จุดห้า เซนใช้ดีมากๆเลยนะครับ ผมหยิบมาใช้ตลอดเลยนะ เจอหมายที่แบบโล่งๆนะ เออรับประกันว่าเหยื่อไม่ขาดนะ ถึงหยิบมาใช้นะครับ เออราคาค่อนข้างสูงครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ ต่อหนึ่งตัวนะครับ เพราะมันทำยากนะครับนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานของน้าเบียร์นะ เป็นปลาซิวเหมือนกัน ตัวนี้ action จะรุนแรงนิดนึงนะครับ ด้วยความที่เหยื่อเนี่ยมีลักษณะเอ่อทรงกลมเนาะ ไม่ออกแนวแบนนะครับ แต่ action ดีนะครับ รับประกันเลยเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นงานแปลกนิดนึง เท่ดีนะ ของงานน้าเฉอยนะ ช่วงโมงนี้ก็ทำหลายรุ่นเลยนะครับ ชื่อน้าเฉอยนะ ชื่อ Facebook นะ ผมก็ไปลองสั่งมาดูนะ ยังไม่เคยใช้มาเลยเหมือนกันนะครับ กับเจ้าตัวนี้ก็ซื้อมาเก็บนะ ราคาก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ โดยรวมในนี่กล่องนี้ผมก็เออจะให้ดูนะว่ามันแตกต่างตรงที่ขนาดของลิ้น นะสังเกตว่าเหยื่อดำลึกเนี่ยก็จะมีขนาดลิ้นที่ใหญ่ นะครับยื่นออกมาจากด้านหน้าต่างจากเหยื่อปลั๊ก ทั่วไปนะที่ดำตื้นเนาะก็จะอยู่ลิ้นอยู่ใต้ตัวนิดนึงแต่ว่าตัวนี้จะอยู่แบบเยื้องมาข้างหน้านะครับแล้วก็มีห่วงยื่นมาที่ลิ้นนะลักษณะประมาณนี้นะครับราคารวมคร่าวๆนะครับทั้งหมดนี้ก็ประมาณอีก สามพัน บาทนะครับสำหรับเหยื่อดำลึกนะครับที่ผมใช้อยู่ก็ประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นชุดอุปกรณ์ตกปลากระสูบน้ำไหลนะครับที่ผมใช้อยู่ก็ประมาณนี้เลยนะครับคร่าวๆราคาเนี่ยตกอยู่กับ ห้าหมื่น บาทนะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับนะนะส่วนใครเนี่ยที่เอ่อมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะเหยื่อพวกนี้มีทั้งถูกกว่านี้นะครับแล้วก็แพงกว่านี้ด้วยอันนี้เป็นเหยื่อที่ผมเออชื่นชอบนะครับแล้วก็อยากจะนำมารีวิวให้นานาได้รับชมกันนะครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปตกปลาที่ไหนก็รับชมกันได้เลยเนี่ยก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ